ก็จริงๆแล้วผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะในความหมายของผมนะ ในความหมายของผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะผม เอ่อ โพสต์เพื่อความแบบประชดประชดประชันนะ ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง หลายๆประเด็นนะครับผมที่ผม โพสต์ไปนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มบานปลายแล้วนะครับผม ก็ต้องขอโทษนะขอโทษทุกๆคนนะวันนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องบุคคลที่สามนะครับจะไม่พูดถึงเรื่องบุคคลที่สามจะพูด ถึงเรื่องที่ผม โพสต์ไปนะครับเพราะว่าที่ผมโพสต์นะ ว่าผมยอมใช้ยาดีกว่าการ ทำตัวอะไรแบบนั้นนะประมาณนั้นนะ ก็จริงๆแล้วผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะในความหมายของผมนะ ในความหมายของผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะผม เอ่อ โพสต์เพื่อความแบบประชดประชดประชันนะ มันแบบเปรียบเทียบเปรียบเปรยเฉยๆนะ แต่ผมอาจจะใช้คำพูด แบบ ไม่ดีแล้วก็ โง่ๆไปนิดหนึ่งนะครับเยอะเลยแหละ มันเป็นคำพูดที่แบบว่า คนอื่นดูแล้วแบบว่า ไม่โอเคนะมันเหมือนกับการ สนับสนุนให้คนใช้ยา ใช้ สิ่งไม่ดีในการทำเพลง อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มันอาจจะเสื่อมเสีย กับคนทำเพลงแล้วก็นักร้อง หลายๆคนนะ แล้วก็ เหตุผล เหตุผลนะที่ผม ปิดเฟซไปนะ ก่อนหน้านี้นะเพราะว่าผม มัน มันมันมีปัญหาจนถึงแบบครอบครัวนะ ครอบครัวแล้วก็เพื่อนพี่น้องที่ อยู่ด้วยกันทำเพลงด้วยกันนะ ครอบครัวตอนนี้ก็ยังแฟนก็กำลังท้องอยู่อะไรอย่างนี้อยู่ก็ผม ไม่อยากให้มัน บานปลายไปถึงพวกเขานะแล้วก็ เพื่อนน้องผมก็ จริงๆแล้วเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรก็ไม่อยากให้เขาไปถึงพวกเขานะ ตอนนี้ก็เลย รู้สึกผิดอะรู้สึกผิดกับสิ่งที่โพสต์ไปนะ <coughs> รู้สึกผิดกับสิ่งที่โพสต์ไปนะว่า ไอ้เรื่องการใช้ยาในการทำเพลงนะจริงๆแล้วผม ไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้นะ ไม่ได้สนับสนุนเรื่องการใช้ยานะผมอาจจะ ใช้คำพูดที่มันแบบ แย่นะห่วยแตกนะต้องขอขอโทษ ขอโทษทุกท่านนะที่ทำให้เข้าใจ ผิดแล้วก็ แบบว่าทำให้แบบว่า เอ่อนักร้องนักดนตรีคนทำเพลงนะทำให้ต้องแบบ รู้สึกแย่นะกับการได้เห็นคำพูดของผมนะ มันอาจจะ ใช้อารมณ์ ตัดสินนะครับผม ใช้อารมณ์ในการโพสต์นะครับผม มัน แย่มากนะแย่มากตอนนี้ก็ยอมรับนะยอมรับว่าสิ่งที่โพสต์ไปมัน มันผิดนะถึงแม้จุดประสงค์ผมอาจจะไม่ได้แบบ แต่มันก็นั่นแหละพูดพูดไม่ได้ครับคือ มันมันผิดไปแล้วครับพลาดยอมรับเลยจริงๆนะว่ามัน ว่ามัน สิ่งที่ผมโพสต์ไปมันมันไม่สมควรนะ เพราะว่า จะมีเด็กๆ